โอเคอันนั้นเป็นเป็นตัวอย่างสำหรับถ้าเราฝึกมาได้แล้วนะครับทีนี้ เจาะลึกรายละเอียดลงไป ในการที่จะให้หัวแม่มือเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีฝึกลักษณะนี้ถ้าเราฝึกแบบนี้ นะ เวลาเราลงตรงเนี้ย นะมันจะเทคนิคมันอยู่ตรงนี้เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ขึ้นกลับมา เวลาดีดลงข้างล่างเนี่ย เราไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะโดนหมดทุกสายหรือเปล่านะครับสำหรับตอนแรกๆเราไม่ต้องกังวลเราแค่เล่นแบบนี้ แล้วก็ อันนี้สำหรับฝึกโดยในลักษณะนี้ก่อน พอมันเร็วขึ้นก็ โอเค ทีนี้ อีกอันเราก็ฝึกไปทีละเส้นแบบนี้ทีละสายแบบนี้จากสายสายที่หกดีกว่า แล้วก็สายที่ห้า สายที่สี่ สายที่สาม สายที่สอง แล้วคืนกลับมาสายที่ สาม สายที่สี่ อ่าสายที่ห้า อ่าสำหรับตรงนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะยาวไปเพราะว่าอันนี้เราสามารถไปไปดูในคลิปต่างๆที่ผมทำไว้เยอะนะครับเกี่ยวกับการใช้หัวแม่มือขวานะครับโอเคทีนี้แรกๆถ้าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ใช่ไหมเราแค่เล่นตัวโน้ตธรรมดาก่อนส่วนอะไรพวกนี้ เราไปฝึกเอาทีหลังได้ฝึกวอร์มฝึกอะไรแต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับอีกนิดนึงคือเทคนิคตรงนี้ อ่ะเราสามารถใช้แบบนี้ได้นะ อ่าซึ่งมันก็ใช้เทคนิคเดียวกันที่ผมบอกไปเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้แค่เสริมตัวเคาะไปซึ่งจะไม่ลงไปลึกนะครับโอเคทีนี้เรามาถึงที่เราจะเราจะฝึกใช้แบบง่ายๆเลยอ่าเราเอาสเกลคีย์อะไรดี A minor อะไรกันนะโอเค อ่าเราเล่นตรงนี้แหละเอาง่ายๆตรงนี้ อ่าใช่ไหมเราแค่ฝึกหัวมือตรงนี้ เห็นนะ เวลาเราเวลาเราดีดเนี่ยมันจะ มันจะลักษณะแบบนี้มันเหมือนเราเราป้ายอะไรไปด้วยด้วยปลายหัวแม่มือเงี้ยนะ อ่าเหมือนกันเวลาเราดีดด้วยด้วยนิ้วแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเราป้ายอะไรมาแบบนี้ลากตามตามตามรูปมนของปลายนิ้วใช่ไหมหัวแม่มือก็ลักษณะเดียวกัน อ่าอันนี้ ซึ่งมือมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ นะ หรือเราจะเอาถือว่าเป็นเป็นแบบนี้ก็ได้คล้ายๆแบบมือถือปิ๊กอะใช่ไหม อันนี้อ่า ซึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ นะ อ่า อ่าดูระหว่างอ่า ตอนที่นิ้วมือขวาโอ้มือขวาผมทำงานด้วยนะครับเห็นนะ เราเล่นช้าๆแบบนี้ อ่า ก็คือพูดง่ายๆก็คือก็เหมือนกับเราฝึกกับปิ๊กทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าเราแค่มาฝึกกับหัวแม่มือแค่นั้นเองนะครับให้มันเคยชิน เห็นไหม อ่าเราค่อยๆฝึกไปนะครับทีนี้พอเราเริ่มชินใช่ไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูเงี้ยอย่างถ้าเราจับ A minor นะ ลองดูว่ามันไปลักษณะแบบไหนเห็นไหม เวลาดีดห้าสายนะ หรืออาจจะโดนแค่สี่สายก็ได้ อ่าหรือบางทีอาจจะสามสาย คือตรงนั้นเราไม่ต้องกังวลนะครับเราฝึกโดยรวมแบบนี้ก่อน นะ นะลูกนี้ โอเคทีนี้อย่าลืมนะเวลาที่เราจะฝึกสเกลก็คือเราไล่สเกลปกติแต่ว่าเราเล่นด้วยหัวแม่มือฝึกช้าๆ คีย์อะไรก็ได้ นะ อ่าใช่ไหม ถ้าเราเล่นลักษณะนี้ นะ อ่า ซึ่งลูกพวกนี้มันก็ใช้ขั้นตอนการฝึกก็ถ้าเราฝึกเราไม่ต้องใส่ตัวโน้ตก่อนเราฝึกสายเปล่าแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเราฝึกลูกพวกนี้ ทีนี้เราจะโซโล่หัวแม่มือแบบเป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมพอมันคลายปุ๊บ เราจะควบคุมมันโดยง่ายเลยโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ลูกวอร์มต่างๆเหล่านี้ อ่านี่ก็เหมือนกันกับแบบนี้แหละ นะ แต่ว่านี่เวลาเราวอร์มแบบ เราแค่ต้องการที่จะฝึกมือขวาใช่ไหม อ่าหรือเราจะจะเป็นแค่สายเดียวแบบนี้ อ่า หรือเราจะเล่นแบบนี้ โอเคก็น่าจะน่าจะเข้าใจกันนะครับ มันต้องอาศัยการฝึกช้าๆก่อนอย่างที่ผมบอกไปนะครับไปลองช้าๆ นะ เวลาเราฝึกเนี่ยถ้าตอนที่เราตอนฝึกเนี่ยเราฝึกช้าแล้วมันยังไม่ได้สำเนียงมันยังไม่ชัดเวลาเล่นจริงมันก็เหมือนกันมันจะเป็นรูปแบบนั้นถ้าเราสมมติเราฝึกรูปนี้แล้วเราฝึกได้แค่ประมาณนี้ อ่าประมาณแบบ เรายังควบคุมนี้ไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราควบคุมได้เนี่ยนะขนาดช้าๆมันจะดังชัดแบบนี้ แล้วก็ นะ อ่าใช่ไหมทีนี้สายถัดไปเราฝึกลดลงไปสายที่ห้า ลดไปตามลำดับสายที่สี่ นะลงแบบนี้ปั๊บแล้วก็ลาก อ่าแล้วก็สะกิดขึ้นอ่าไปสายที่สาม อ่าใช่ไหมสูตรนี้ตลอดอ่าเวลาเล่นลักษณะนี้ก็เหมือนกันแบบนี้ อ่าถ้าเราจะเล่นสเกลสายเปิดใช่ไหมถ้าเราเล่นใน E ใน E minor นะ นะพอเร็วขึ้นก็ โอเค ตอนนี้หัวแม่มือผมเริ่มเริ่มรู้สึกที่จะเล่นสบายแล้วเห็นไหมเวลาเราเนี่ยมันเราวอร์มไปตามขั้นตอนอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะทำให้หัวแม่มือเรา เอ่อเล่นง่ายขึ้นไม่ว่าเราจะไปเล่นแนวเป็นอะคูสติกอะไรเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับและจะทำให้เรา เอ่อในการเล่นเกามือขวาเนี่ยเราจะง่ายขึ้นมือพอหัวแม่มือเราควบคุมได้มันก็โอเคนะครับถ้าเป็นกีตาร์ฟลาเมงโก้เนี่ยมือขวาทั้งทั้งห้านิ้วเนี่ยเขาจะใช้หมดเลย จะควบคุมได้หมดนะครับเราเล่นได้แล้วเนี่ยมันจะเอาไปใช้งาน ในแนวทั่วไปได้นะครับ นะ อ่า A minor คอร์ดเดียวแต่นะหัวแม่มือรู้สึกว่ามันตอนนี้มันเริ่มร่วงแล้วเราไปฝึกตามตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับไปฝึกช้าๆไม่ต้องรีบนะครับก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เพราะว่าเห็นว่าเพื่อนๆถามหาเข้ามาเมื่อวานเมื่อไลฟ์ล่าสุดนะครับก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับจริงๆแล้วถ้าเราฝึกในลักษณะนี้ได้ใช่ไหม เวลาเราจะเล่นเสียงประสานมันก็ง่ายเหมือนกันใช่ไหมเราอันนี้ก็ต้องฝึกเหมือนกัน นะถ้าเป็นดีเสียงประสานในคีย์ดีใช่ไหม เนี่ยเราใช้แค่เราใช้แค่หัวมือเนี่ย นะ หัวแม่มือมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ นะ อ่า เวลาเราฝึกที่เราจะฝึกโซโล่เป็นเอ่อหมายถึงว่าฝึกเป็นสเกลธรรมดานะแต่เราเราไว้ใช้ฝึกหัวแม่มือเนี่ยเราสามารถที่จะ ตรงตรงรูปแบบไหนก็ได้ใช่ไหม อย่างผมไล่ตรงนี้ A minor ตรงนี้ นะ ดูลองดูหัวหัวแม่มือขวา อ่าเริ่มร่วงแล้ว เราจะฝึกตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแล้วแต่โอเค คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับไม่มีอะไรแล้วทีนี้ ถ้าใครที่จะจะจะเจาะลึกจริงๆนะครับจะเข้าไปให้ละเอียดลึกยิ่งขึ้น จริงๆแล้วเทคนิคเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในในเจ็ดเทคนิค กีตาร์ฟลาเมงโกนะครับเป็นเป็นเทคนิคพื้นฐานเป็นเทคนิคหลักๆที่ใช้กันอยู่นะครับซึ่งอันนี้ผมก็มีคอร์สอยู่นะครับเป็นคอร์สเจ็ดเทคนิคกีตาร์ฟลาเมงโกนะครับอันนี้มันเป็นหนึ่งในในคอร์ส อันนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะ ได้เทคนิคเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อมาผมโดยตรงนะครับ